ไป มือลง
เทศบาลตำบลผือใหญ่ และจิตอาสาพระราชทาน อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา ปลูกป่าและปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 ในวันนี้ 12 สิงหาคม 2564 นี้ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 พรรษา 89 พรรษา 12 สิงหาคม 2564 ให้มีความอุดมสมบูรณ์กลับคืนดั้งเดิม 4. เพื่อสร้างจิตสำนึกในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านเมือง และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของคนในชุมชนปลานิลปลายี่สกปลาตะเพียน รวมทั้งสิ้นจำนวน 5,000 ตัว
ประชาชนจิตอาสาทุกท่าน กับผมนายสุวรรณเนตรเนกุล นายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาปลูกป่าและปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดสร้างป่า พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแวดล้อมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน อันได้แก่ ส่งผลทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน อุทกภัย วาตภัย ภัยแล้ง แหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค การลดลงของผลผลิตการเกษตร การลดลงของแหล่งอาหารตามธรรมชาติเป็นต้น ดังนั้นการป้องกันดูแลรักษาป่าไม้ แหล่งน้ำสาธารณะ รวมถึงสาธารณสมบัติของแผ่นดินอื่นๆเราทำความดีด้วยหัวใจ
เราทำความดีด้วยหัวใจ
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 เราทำความดีด้วยหัวใจเฮ้
เฮ้
ครับค้างไว้นิดนึงนะครับ ครับมือลงครับที่ตำบลผือใหญ่นะครับน้องเปิ้ลที่ได้
ค่ะ
จัดเตรียมสถานที่ร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลผือใหญ่นะครับ โดยท่านสุวิทย์ใยเมาส์นะครับเมื่อวานนี้ผู้ใหญ่บ้านทั้ง 14 หมู่นะครับ ก็มาช่วยกันนะครับ
ค่ะ
ภูผาหลวงของเรานะครับเมื่อวานที่อยู่จนมืดจนค่ำนะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะตำบลผือใหญ่ของเรานะคะ ก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในการจัดเตรียมสถานที่นะคะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ปลูกนะคะ แล้วก็ กิจกรรมพิธีเปิดของเรานะคะ ที่ได้รับการสนับสนุนนะคะช่วยนะคะจากทางด้านท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ครับผม
ทางด้านของเจ้าหน้าที่นะคะ ทางเทศบาลตำบลผือใหญ่นะคะ แล้วก็น้องๆที่ทำการปกครองอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณของเราค่ะ
ครับผม ครับผมบกนี่เด้อนะครับได้รับการสนับสนุนจากทางท่าน
ค่ะ
ประยุเดชกาแฟนะครับกับอยู่ข้างรถประชาสัมพันธ์เฮานี่นะครับ
ค่ะ ก็มีให้เลือกนะคะ เป็นทั้งมีทั้งน้ำเปล่านะคะ แล้วก็กาแฟโอวัลตินนะคะสามารถมาบริการตัวเองได้เลยนะคะ
ครับผม ศาสตราจารย์นะครับท่านนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ แล้วก็พี่น้องทางไกลนะครับตำบลเสียวตำบลโดดนะครับร่วมปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับนะครับ
ค่ะ
ครับก็การ
ก็เป็นการ พื้นที่ความอนุเคราะห์นะคะจากศูนย์เพาะชำกล้าไม้ทุ่งกุลาร้องไห้2นะคะอำเภอค้อวังจังหวัด
ครับผม คุณพ่อสมบินนะครับและท่านกำนันประสานนะครับพี่น้องตำบลเสียวหลายท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะครับวันนี้ก็มาร่วมกัน นะครับแล้วก็ พี่น้องนะครับจากตำบลโดดนะครับตำบลเสียวนะครับตำบลที่ซี่มาบ่นี่คือบ่เห็นตำบล